ขันเออเออเอเต็งขันกูเออเฮ้อัะอะไรเอาูเตรียมเด้ยน่ทักทายสบายดีตะแลงนะทุกคนหลังจากนอนจนเมื่อยกับ15ละแลงนะบนนนา,นานนี้สิบบาทบางหานหาอันข้อแเนก่อนเถออันต่ำใหม่ก็มีนะบรรยากาศอะ บรรยากาศมันก็ออกแบบีชึ้มๆนะนี่ตตคือโปลิชโตนี่แดดกับแดดฮะลองไปเบิ่งนะเดี๋ยวมันพอแห้งก็มี่ไปแถวนี้แหละแถวตีนพู้นี่แหละหาไรไกลไรยังไปกันเร่อยไปอยู่บอลอยู่ดิดที่ไหนเออรื่อยไปไหนแกทาลุนน้ำกันนะทุกคน ก็ห้องมันห้องอยู่นี่นะตะกี้ กินแล่นนะทุกคนมันอาจจะคืนก่อนละดูดีกเจ็บขาจช่มันเป็นอยางอาจิบปปายโมกาย้อนดูดีกยู่อย่างมันยางบาไวมันเจ็บขา ผูห้หยังตอดค้ำเฮาชิย่างขืนจ่ายผู้ไปเลาะผักสองนะทุกคนเฮาจะไปเลาะผักที่สองมฮาเาาลาะจ่ายถึงส่วนเฮาเลาะจ่ายลุ่มนะ กินนะนี่มันกินแหล่นนะเด็กๆนี่จะคืนไปพักถึงนะพักสองพักถึงสุดนะจ๊ะ บอพ่อเนี่ยนุกพ่ออยู่เนอะนุกแต่ว่าห้องวันนี้นุกมกามาหารมาแล้วเนี่ยถือว่าสอกขนาดเนาะแต่ว่าบอพ่อบอต่ำเลยเด้อ แย่หน่อยเลเมื่อไรีนะทุกคนยิ่งกับไรเทมปพอย่งอีกไม่สนิทเหากกบชิรงนะไปต่อกับทืกอชิวพอรพอดีเพื่อยมือชื่อชิร่งไปปอนแล้วกะบันนี้กบชิญ่ชิญ่ไปอยู่คนบอล เขาอยู่กับในผ้าลามูว่าหันพี่ใหญ่ไปอยู่หันเนาะหาเงีง้ยหายงิงปลามันยังายงนะใช่ไหมปลาพอเห็นอยู่แถนี้น้ำม,มันเลอกนะมันเป็นบางใหญ่ยังบ่เอยเห็นมันเขาจะลงไปอยู่พุ่แเลย ดูดิคิดไปทางไหไม่เห็นอย่างนี้ในกกนอยัางไร กูนี่นี่นะทุกเล่นมีอย่างันนี่มาดีมาดิตาโน ตับปากทำให้ชุ่อ๋อโอ้ใหม่ทางแล้วไมาเดาจ่อยแยกไปทางไหนก็ยามน,นะมาเขานี่นะทุกคน Thao côn như đi. Này đấy. giấy chỉ cho qua đập pin nữa thôi mình vô chưa đấy bạn thôi ê Sebab kat ni Ha Dia uti dia ni เลยบริส on, ิแตกมาดอกเนี่ยนี่ฮะกำมาหอดบอนเท่านะทุกคนอาจจะเก็บของเก็บเครื่องปิ้งย่างไปอยู่พุ่นนะอยู่นี่เป็นจะได้ผูเนาะมันแบบนี่เมียบจะได้กระปูกนะก็เลยอย่างย่ายไปอยู่พุ่นถึง คอยชี้ใช้เบ็ดกะขี้กรลเดือนกับใต้ออกเบดเลยเพมีคี้กะเดือนเลยเอ้าโอเคเนาะกำมหอดบอลเฮาพักไปทีลอยๆนะทีเหาอยากไม่อยู่นี่ก็คือมันไม่หิ้งแต่นี่นะพอได้อย่างปลาอย่างยังนะเขาจึงม่อยากปิ่งอยู่คุณขีณ้ขาดเห็ดใหม่นะก็เลยย้ายมาอยู่นี่เพราะว่ายา,า่าเงียอยู่นี่มันไปได้ใกล้พออไปได้น,นะทุกคนยางนามแท,ท่งมันก็ไซสดีนนะมันไปได้คุณคือ,อยุลยุมมันแบบ ข้อยมันแแมพนะตะกคนลายน้ามันขุนก็เลยขิดยังงม่อยู่ทึงเนี่ยนะนี่มันอยู่หันจะเป็นยังไเนะมันเชียวดาจกได้กระหุงเอ้าโอเคเนาะเดี๋ยวเขากินเขาขี้นามก่อนกับเขาเขากะทาสิบวเห็ดนะตัวแรกเขาสีกินตัวเขาปิ่งบางเว้นเนี่ยแหละปิ่งป่านะถึงวัยสิบห้ายิ่งป่าตะวงตะเวนนะมันนี่พอได้มีแนวกินเมื่อฟ้าแม่บ้านเพือนเนาะพอเมื่อคืนนี้เขาได้ยื่นเต็มที่นะทุกคน เขาอย่ามแคมบๆเราเปรี้ยวเลยกะบันบี้ยิงป้านะบันี้ยิงป้าเลยคืนนี้เมลแรเนี่เขาชิยิงปา้าโดยเฉพาะนะเมแรดเขาชิมปลาทื่ออาวุธรชิมปลาทื่อยังชื่อเต็มตลุงนากับของสนันพ่อมีแิจฉาลุนทาเบิรงน,น้ำกันนะว่าเขาชิดได้ยลายลือหน่อยนะอเนาะเอมาทุกคนมากินเขาน้ำกันบ้านนี้แล้วกินกะยิงป้านะยิงป้าแต่บนบนเพชรกินแต่เพชนทำไมนี่ าไปพาเ่องทำแซมทุ่มชีทุ่มตีที่น่อนนั่นไเนี่ยเช่ใดิขึ้นไปดเขากินลาแล้วกันยางมดแหล หนูกำมาถวา่วงเลยทุกคนเจ้าชิมานมาจากมันเองเจ้าชิบซื้ออันนั้นเมื่อเงาออกไปนะซื้อแต่นาพาะเก,กนะกะเนาะซื้อลายยางผลเจ้างเงีง้ยทั้งทึงเจ้าเงี้ยทังลุมมันนี่เงี้ยทั้งลุมอย่างเดียวทยั้งทึงบวมเงี้ยอพาะอ่ะอย่ามาเขาบไปดูซื้อปืนในมักเพาะเนี่ยนะ ไปหาหลอกมันนี่ยก็ถือบวบประมาณนนะพอๆพออยังคืนเจเนียไปหาเห็ดแห่ไหว้ดีกว่าเนาะหาดักดีกว่าเนื่องว่าถึนมากก็ยังพอได้ยายามเลย โอเคนะทุกคนมาเนี่ยชิมเห่ากัสิจบเพนเทเน่แหละไม่ได้คุ้มครับใจหลายๆนะติดตามครับชมชิมเห่ากับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะมีแต่พลอกัน,ะน,ออนคลิปต่อไปนะว่าเหากัิได้อยังเห่าชิมชน,ชนี้แล้วขอจบเพนเทนเนาะ